เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยร่างมันเวอร์เลย
มันเจ็บเว้ยมันเจ็บ
ดูร่างมันดิร่างมันเวอร์เลย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็กวิเคนะครับ ก็วันนี้นะผมเนี่ยได้ ชวนเพื่อนรถมาเนี่ยมาเอาของที่ผมทำตกหายไว้นะ วันนั้นเนี่ยที่ผมเนี่ยได้แบกแดงไปนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเจอไอ้คนป่านั้นหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนว่าแดงเนี่ยจะไปเอาคืนนะ นี่เพื่อนรถก็พาผมมาด้วย เพราะว่าถ้ามาคนเดียวเนี่ยมันจะอันตรายนะทุกคน นี่ก็ฝากไปติดตามเพื่อนรถผมด้วยนะ
ครับผม
ช่องอะไรนะ
รถ NOT ครับผม
โอเคทุกคนก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลอง ไปหาของผมนะ อาจจะเจอไอ้คนป่านั้นก็ได้ ก็ไม่รู้ว่าที่แดงอาจจะเอาพิษใส่มันเนี่ย มันจะตายหรือยังนะ โอเค ก็วันนั้นเนี่ยผมแบกแดงเนี่ยเหนื่อยมาก แล้วก็ของผมเนี่ยตกหายหลายอย่างเลย เพราะว่าต้องแบกไกลนะทุกคน ก็คนป่าเนี่ยน่าจะอยู่กันเป็น เผ่าเลยนะผมว่า แต่มันกำลังย่างแดงกินเลย มันน่าจะกินเนื้อคนจริงๆอะทุกคน โอเค พร้อมแล้วก็ไปกันเลยทุกคน ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ไปกัน ก็วันนั้นเนี่ยเหมือนผมจะเดินมาทางนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจอ ของที่มันตกหายหรือเปล่า มันเป็นสร้อยคอนะ ก็วันนั้นเนี่ยผมเนี่ยได้ทำโทรศัพท์ตกหาย แต่ดีนะผมเนี่ยไปหาจึงเจอนะทุกคน เพราะว่ามันตกหายใกล้ๆหมู่บ้านนะ ก็ต้องระวังด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันมี กับดักเยอะนะ ก็ นี่ผมมากันรถนะทุกคน ถ้ามาสองคนเนี่ย มันจะปลอดภัยกว่านะ ก็เลยชวนรถมาด้วย มาหาของ แล้วก็ไปซุ่มดูไอ้คนป่านั้นด้วยว่า มันยังมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า มันจะเจอกระรอกนะ ก็ ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงพวกเรานะ เป็นห่วงแดงและก็ผม ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมเดินกลับมาเนี่ยก็มืดแล้วนะ ก็ไม่มีเวลา กลับมาปุ๊บเนี่ยพักผ่อนเลยนะทุกคน นี่นะ ป่าตรงเนี้ยผมแบกแดงเนี่ยเหนื่อยมากเลยวันนั้นอะ
ข้างหน้าข้าง
มีแต่หนามนะ
อะไร
เพราะว่า มันแบกแดงเนี่ยลำบากมาก คลื่นสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยไม่มีสักนิดเลย เสียงอะไร
คือ เป็นไงวะ
เสียงอะไร
มันไปกับฝั่งนี้
ผมว่าไอชนเผ่าเนี่ย มันน่าจะอยู่กันเป็นเผ่าใหญ่เลยนะ แต่ผมเนี่ยเจอแค่2คนเอง แล้วก็มันก็กินเนื้อด้วยผมว่ากินเนื้อคนนะ เสียงอะไรไม่รู้ว่าดังมากเลยฝั่งนู้น เสียงอะไร
เสียงอะไรไม่รู้
นกเหรอ เป็นนกร้องดังมากเลยอะ ของอยู่ไหนช่วยกันหาเลย น่าแบกมาทางนี้แหละ วันนั้นผมแบกมาฝั่งนี้เลยนะเนี่ยกิ่งไม้เนี่ยผมจำได้เลยนะ เพราะว่าผมต้องวางแดงลงอ่ะ ก็ วันนี้เนี่ยมีอาวุธมาพร้อมนะ ถ้าเจอมันเนี่ยผมอาจจะไม่เข้าไปสู้นะทุกคน เซฟตัวเองไว้ก่อน อะไร
มัน
ฮะ
อ๋อแบบ
มีนกเหรอ
อืม
นกเยอะมากแล้วแถวๆเนี้ยผมว่าทำไมมันไม่ล่านกกินอ่ะ มันเนื้อน่าจะน้อยนะ มันเลยต้อง เจอคนเนี่ยมันเลยต้องแบบว่าจะกินเนื้อคนเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่ากินเนื้อกันเองหรือเปล่า โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอเดินทางขึ้นไปอีกนิดนึงนะแล้วก็หาของไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนระหว่างทางผมเจอเต่าตัวดำนะ จะไป ระวัง มันเดินไปนู่นแล้ว ไอ้นี่เลย ที่ทำลายแดงอะ ยัง เรามาเอาของ เพราะว่ามันมีหมวก มันลงไปด้านล่าง เดี๋ยวผมเนี่ยจะตามไปดูนะ ว่ามันจะทำอะไร อุ้ย เดินระวังให้ดี อันตรายนะเว้ย แอบเลยแอบก่อน มันไม่ได้ยิน เอาไปเอาไปเอาไป เปล่า มันจะไม่ได้ยินนะทุกคน มันดูด้านล่างอะมันดูด้านล่าง เจอไหม กลมกลืนมากเลยอะมองไม่เห็นเลยอะ ทำอะไรไม่รู้ ทำอะไรไม่รู้นะทุกคน โอ้โหตัวดำปิดเลย มันทำอะไรอ่ะ เนี่ยว่าเผาเนี่ยหูมันจะนวกนะ หูมันนวก เราเดินมาใกล้ขนาดนี้
ทำอะไรอยู่นะ
ไม่รู้ หูมันนวกเนี่ย ใช่แหละมันน่าจะไม่ได้ยินแต่ดูอยากให้เฮ้ยมันปั่นไฟ มันปั่นไฟติดอะ ทุกคนมันปั่นไฟ มันจะทำอะไรวะ มันน่าจะมีเนื้อมาย่างนะผมว่า
จุดไฟติดแล้ว
ทุกคนมันจุดไฟติดแล้วนะ ผมว่าเผาเนี่ยมันน่าจะหูหนวกนะ เพราะว่าวันนั้นเนี่ย ผมเดินดังมากมันก็ไม่ได้ยิน เอาไง ผมอยากไปเอาคืนมันมากเลย เอาคืนเลยไหม ดูอาการมันว่ามันทำอะไร เผื่อมันแบกศพคนมาย่างกินอีก เพราะมันกำลังก่อไฟนะ มันปั่นไฟติดแล้วผมเห็นเมื่อกี้ ปั่นไวมาก มันปั่นยังไงบ้าง
มาไงวะ เราจะไม่บอกแต่เบาๆดินะมันจะได้ยิน
มันก่อไฟติดแล้วทุกคนไฟลุกแล้ว มันหยิบเนื้อมาย่างอ่ะ
เฮ้ยนั่นไง
ก็ไฟติดแล้ว
มันยังตัวตุกเนี่ย
มันย่างอะไรอ่ะ ทุกคนผมไม่กล้าเข้าใกล้นะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเนี่ย จะมีอาวุธอะไรมั่ง
ใช่ครับ
แต่ผมเนี่ยมีมีดมานะ
เราก็พกมีดมาสองคน
วันนั้นเนี่ยหนังสติ๊กผมเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้ มีหนังสติ๊กไหม
ไม่ได้เอามาเอามาแล้วมีดจะเอามา
ผมอยากไปแก้แค้นมากเลยนะ
ใช่
เพราะวันนั้นเนี่ยมันทำให้ผมแบกแดงเนี่ยเหนื่อยมาก
ใช่
มันก่อไฟอะไรทำอะไรไม่รู้อะ ไฟก่อมันเริ่มเลย ดูดิ ไปได้ละ มันไม่ได้แล้ว
วิ่งไปนู่นมันเดินไปนู่นแล้วมันเดินไปฝั่งนู้น
ใช่ปะ
เมื่อไฟไม่ตายเกี่ยว
เบาๆ เบาๆไม่รู้ว่ามันจะทำอะไร ดูหน้าดูหลังเลยเดี๋ยวเพื่อนมันมา
มันโดนยาพิษไม่ใช่หรอ
ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนมันเป็นยังไงบ้างหรือหายดีหรือยังก็ไม่รู้
มันน่าจะตายไปแล้วแหละ ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องอยู่คนเดียว
แต่หูมันหนวกนะทุกคนผมว่า เงียบมาก
มันยังไม่มี
ไฟมันดับแล้วนะ
มันได้กินพวกวะ
มันได้กินหรือเปล่า
อะไร มันอยู่ฝั่งนู้น แต่แม่งที่มันรกไงเพราะมองไม่ค่อยชัด
ไม่รู้มันทำอะไรอะ ทุกคนตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรนะ ก็ดูดิ
อืม
มันเดินกลับมาแล้ว
เดินมาแล้ว
ถ้ามันเดินขึ้นมาทางนี้หนีเลยนะ ใช่ไหมทุกคนเจอ ต้องเบาๆนะทุกคนเพราะว่า มันก็อันตรายกับเราแต่ผมว่าหูมันหนวกนะเพราะว่าผมเนี่ยดังหลายรอบมาก
ใช่
มันก็ไม่ได้ยิน
เบาๆด้วย
นู่นนะมันอยู่ด้านล่างนู่นนะ นั่นนะ มันทำว่าเหมือนว่ามันกลับมาก่อไฟใหม่นะ ตัวดำมากเลย ขอไฟเตะดีครับ มันเรียกพวกหรือเปล่า เดี๋ยวดูอาการของมันสักพักหนึ่งนะทุกคน เอาให้หน่อย แต่ผมนึกถึงวันนั้นเนี่ยผมโมโหมากเลยนะ ที่มันทำกับแดงได้ขนาดนั้นนะ มันจะย่างคนทั้งเป็นเลยนะทุกคน ถ้าผมไปไม่ทันเนี่ย แดงเนี่ยโดนเผาทั้งเป็นแน่ ไม่รู้ว่าแบบคิดสภาพไม่ถูกว่าจะเป็นยังไง โอเค ผมว่าผมบวกเลยแล้วกัน เอาคืนมาเลย
จัดการเลย
นะ
แต่มึง ใส่ลงไปช่วยเลย
เดี๋ยว มึง ขุดลงไปใช่ไหม มึงเดินตามลงมานะ
ได้ได้
มันไม่ได้ยินอ่ะ
โอ้โหมันแบบหูมันไม่ดีไอ้ตัวเนี้ย โอเค ผมก็จะตามไปที่หลังครับว่าให้
ลงมา
เพื่อนเล็กไปช้าก่อนนะ เฮ้ยเหรอ ระวังเลย มันน่าจะลงไปใกล้ อุ้ยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยร่างมันเวอร์เลย
มันเจ็บเว้ยมันเจ็บ
ดูร่างมันดิ ร่างมันเวอร์เลย
เฮ้ย หนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว ผมฟันโดนเต็มๆเลยนะ ไม่แก่ โดนเต็มเลย ไม่รู้มันก่อไฟทำอะไรฮะ เนี่ย ก่อไฟทำอะไรฮะ หาดูดิเบื่อมี พวกอะไร
มันยังร้องอยู่เลยนะครับ
แต่มันเจ็บหนัก ไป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 เดี๋ยวมันเรียกพวกมาไอ้นุช ไป โหดูมันลงมาดิ ลงมาทางยากมากเลยแต่หูมันเนี่ยผมว่าไม่ได้ยินจริงๆนะ
อืม
เพราะเมื่อกี้ผมเดินลงมาไปชิดเลยอะ
ใช่
ฟันโดนหลังแบบโอ้โหหลายทีเลยอะ
อ้วกเลย เว้ย
ไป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 เดี๋ยวมันเรียกพวกมัน ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะออกจากป่าไม่ได้ ไปนดเร็ว ไม่รู้ว่ามันกำลังย่างอะไรกินนะ แต่มันปั่นไฟเนี่ยไวมาก แป๊บเดียวติดเลยอะ โห มันเงียบไปละไอ้นด มันเงียบไปละ
มันแอบแล้วแหละ
เดี๋ยวมันเรียกพ่อมันอีก เนี่ยมันเดินผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางประจำมันนะดูดิ มีรอยเดินประจำเลยอะ ก็มันต้องโดนแบบนี้ทุกคน ก็ถ้าวันนั้นเนี่ยผมไม่ไปทันเวลาเนี่ย นึกสภาพไม่ถูกนะว่าแดงเนี่ยจะโดนเผา ไหม้เกรียมขนาดไหนนะ ดีนะผมเมียไปทันนะ ผมว่ามันเนี่ยน่าจะเจ็บหนักนะ แล้วก็รวมถึงเพื่อนมันด้วยเพื่อนมันเนี่ยเหมือนว่า จะโดนแดงเนี่ยเป่าลูกดอกอาจจะพิษใส่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยว ไปเจอกันตอนใกล้ถึงหมู่บ้านดีกว่าเพราะว่ามันอันตรายนะแถวๆเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะเรียกพวกมาอีกทีตอนไหน โอเคทุกคน ก็เหมือนว่าจะเดินกลับมาถึงทางหมู่บ้านแล้วนะ มีดผมเนี่ยดูดิ เหมือนว่าจะมีรอยมันเนี่ยติดอยู่เลยนะ เนี่ย ก็ผมว่าผมฟันเนี่ยเข้าแน่นอน เพราะว่าผมเจอรอยเวอร์อยู่นะทุกคน เป็นไงนด อันตรายนะ
อันตรายอันตราย
อันตรายมากทุกคนผมกับนดเนี่ยขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะทุกคน
ครับผม
แล้วก็จะไปบอกแดงด้วย ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมก็ฟันไปแล้วนะ เอาคืนให้แดงได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าดีกว่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วย